สวัสดีครับทุกท่านวันนี้วันศุกร์สุดสัปดาห์นะครับขอให้เพื่อนๆจาก Facebook ตลอดจนผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube มีความสุขกับการทำงาน ส่วนท่านใดกำลังเดินทางออกต่างจังหวัดหรือกำลังขับรถจากต่างจังหวัดเข้ากรุงเทพมหานครนะครับ ขอให้ทุกท่านเดินทางถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาชมพระรูปหล่อโบราณเนื้อทองเหลือง หลวงพ่อกวยวัดโฆสิตารามหรือวัดบ้านแคจังหวัดชัยนาทนะครับว่ากันว่าเป็นรูปหล่อโบราณรุ่นแรกปี 2510 จำนวนการสร้างนะครับเป็นข้อสันนิษฐานนะครับไม่เกิน 1,000 องค์ เราก็จะมาดูสภาพ ความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระกันแบบคร่าวๆนะครับทุกคลิปผมจะย้ำเสมอ ต่างคนต่างมุมมองต่างความคิดนะครับ อยากให้ผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube คิดวิเคราะห์และแยกแยะตามนะครับผมออกมาให้แนวทางเกี่ยวกับสภาพความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระผมไม่ได้ว่าองค์พระผมแท้นะครับ ให้องค์พระและหลักธรรมชาติบนพื้นผิวพระเป็นองค์ตัดสินนะครับ มองตรงๆโดยรวมลงไปนะครับสภาพพื้นผิวพระนะครับจะยู่จะย่นจะเป็นผดเป็นเม็ดนะครับมองดีๆนะครับลักษณะพื้นผิวคล้ายๆกับตามุ้งเลยนะครับส่วนพิมพ์ทรงองค์พระนี่ยังพอคมสันลึกเด่นชัดเจนนะครับองค์นี้สภาพเจ้าของเก่าเก็บไม่ได้ใช้นะครับส่วนตัวหนังสือหลวงพ่อกวยนะครับ มองตรงๆนะครับลักษณะตัวหนังสือนี่จะเป็นแท่งเป็นเหลี่ยมมองดูและมีมิตินะครับสังเกตเห็นนะครับ คมสันลึกเด่นชัดเจนนะครับตะแคงดูด้านข้างนี่เราจะสังเกตเห็นนะครับ รอยตะไบแต่งผิวตะเข็บข้างนะครับลักษณะรอยตะไบนี่จะขึ้นเป็นเสี้ยนคล้ายๆกับรอยตะไบสายฝนนะครับส่วนด้านข้างถ้ามองดีๆนะครับ คราบน้ำทองนะครับโรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระนะครับสังเกตดูดีๆนะครับส่วนเลขยันอักขระนะครับด้านหลังนี่ยังพอคมสันลึกเด่นชัดเจนนะครับพื้นผิวพระด้านหลังนี่ก็จะยู่จะย่นคล้ายๆกับลักษณะคล้ายๆกับตามุ้งเลยนะครับสังเกตเห็นคราบน้ำทองนะครับเหลืองๆนี่โรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิว ด้านข้างนี่ก็เช่นเดียวกันนะครับเราจะสังเกตเห็นนะครับรอยตะไบแต่ง พื้นผิวตะเข็บด้านข้างนะครับจะขึ้นเป็นเสี้ยนเป็นเส้นเลยนะครับด้านล่างเช่นเดียวกันนะครับรอยตะไบสายฝนนะครับลักษณะคล้ายๆนะครับจะเป็นเสี้ยนเป็นเส้นเลยนะครับค่อนข้างที่จะจับลำบากนิดนึงนะครับภาพชัดบ้างเบลอบ้างนี่ผมต้องกราบขออภัยนะครับด้านหน้านี่สังเกตเห็นนะครับ พื้นผิวพระนี่คราบน้ำทองด้านข้างนี่ยังฝังตัวแน่นเลยนะครับเราก็จะมาดูสภาพความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระกันแบบคร่าวๆนะครับ เราจะสังเกตเห็นนะครับ สภาพความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระนะครับพื้นผิวพระลักษณะจะยู่จะย่นเป็นผดเป็นเม็ดคล้ายๆกับตามุ้งเลยนะครับผมไล่เก็บรายละเอียดนะครับค่อนข้างที่จะลงกล้องลำบากนิดนึงนะครับภาพชัดบ้างเบลอบ้างนี่ผมต้องกราบขออภัยนะครับทางช่องเบญจวรรณเราต้องกราบขอบพระคุณนะครับ ผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube ส่วนไหนก็ดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการอธิบายถูกบ้างผิดบ้างนะครับหรือจะเป็นการลงกล้องนะครับชัดบ้างเบลอบ้างนี่ผมต้องกราบขออภัยนะครับ ผมพยายามเรียนรู้และพัฒนาให้ดีขึ้นในเรื่องมุมกล้องนะครับหรือการ จัดแสงนะครับเกตเห็นครับตัวหนังสือนี่ จะขึ้นเป็นแท่งเป็นเหลี่ยมมองแล้วมีมิตินะครับ ทางช่องเบญจวรรณเราอยากให้ผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube นะครับลองไปศึกษาให้ดีๆก่อนนะครับศึกษาก่อนสะสมนะครับมีกลุ่มมีเพจใน Facebook ออกมาให้แนวทางนี้ไม่แตกต่างกับผมนะครับ มีครูบาอาจารย์เก่งๆหลายๆท่านนะครับแฝงตัวอยู่ในกลุ่มอยู่ในเพจอยู่ใน Facebook นะครับ ผมเบลอร์กล้องให้เห็นนะครับสังเกตเห็นคราบน้ำทองเหลืองๆนะครับฝังตัวแน่นโรยตัวกระแจกกระจายทั่วพื้นผิวนะครับร่องรอยการตะไบแต่งผิวตะเข็บข้างนะครับลักษณะจะเป็นเสี้ยนเป็นเส้นเลยนะครับ ด้านหลัง เกตเห็นคราบน้ำทองนะครับผมจะเบลอร์ภาพนิดนึงนะครับ ให้ผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามได้เห็นนะครับคราบน้ำทองนี่ฝังตัวแน่นโรยตัวกระแจกกระจายทั่วพื้นผิวนะครับเห็นนะครับคราบน้ำทองนี่ฝังตัวแน่นเลยนะครับ พื้นผิวพระนี่ก็จะยู่จะย่นลักษณะคล้ายๆกับตามุ้งเป็นเสี้ยนเป็นเส้นเลยนะครับ ด้านล่างนี่ก็เช่นเดียวกันนะครับ สังเกตเห็นนะครับร่องรอยการแต่งผิวพระด้านล่างนะครับลักษณะรอยตะไบนี่คล้ายๆกับเป็นรอยตะไบสายฝนนะครับทางช่องเบญจวรรณเราต้องกราบขอบพระคุณนะครับ ผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube สังเกตเห็นนะครับคราบน้ำทองนี่ฝังตัวแน่นเลยนะครับ ร่องรอยการตะไบขอบข้างสังเกตเห็นนะครับมีผู้ใหญ่หลายๆท่านนะครับโทรเข้ามาสอบถาม พูดคุยหรือ เป็นการแลกเปลี่ยนความรู้แนะนำแนวทางนะครับ ผมลงกล้องเร็วไปหรือมือสั่นไปนะครับหรือ จับจุดเร็วไปหรือ ไม่นิ่งพอนะครับต้องกราบขอบพระคุณนะครับ ผมพยายามพัฒนาให้ดีขึ้นนะครับต้องกราบขอบพระคุณอย่างสูงนะครับผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube นะครับโทรเข้ามาให้คำแนะนำนะครับสังเกตเห็นนะครับ สภาพพื้นผิวตามหลักความเป็นจริงจากองค์พระนะครับ พิมพ์ทรงองค์พระนี่ยังพอคมสัน ลึกเด่นชัดเจนนะครับผมเบลอภาพเพื่อให้ดูคราบน้ำทองนะครับ ตัวหนังสือนี่คมสันลึกเด่นชัดเจนลักษณะเป็นแท่งแบบมีมิตินะครับ โอเคนะครับ เรามาว่ากันแบบคร่าวๆนะครับ ขอให้เพื่อนๆจาก Facebook ตลอดจนผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube นะครับ มีความสุขกับการทำงาน ส่วนท่านใดกำลังเดินทางออกต่างจังหวัด หรือกำลังขับรถจากต่างจังหวัดเข้ากรุงเทพมหานครนะครับ ขอให้ทุกๆท่านเดินทางถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพทุกๆท่านนะครับ สวัสดีมีความสุขครับ ทุกๆท่าน